พี่ฮลาพี่ฮลาหนูฉันทำไมอ่ะพี่ฮลามาแล้วพี่สวยพี่ก็ทำไมตัวฉันเหมือนมาเลยนะไม่ว่าวันนี้พี่ไม่เหมือนมาตามมันโอ้ย พี่หนีมาทำไมอ่ะ
อ๋อเอาค่ะเออครับครับพี่หนีมาตั้งหลักครับ
อ๋อ หนีมาตั้งหลักเหรอพี่รู้ไหมว่าฉันตามมาฉันเหนื่อยมากถ้าอย่างนั้นต้องโดนทำโทษรู้ไหม
ครับ เอ่อทำโทษอะไรครับ
ฉันจะทำโทษด้วยการจูจุ๊บพี่แต่ว่าไม่ใช่จูจุ๊บแบบธรรมดาจูจุ๊บแบบฝรั่งเศสที่เขาจูจุ๊บกันแล้วก็เอาลิ้นมาพันกันสามสิบแปดตลบล้วงตั้งแต่ลำไส้ใหญ่ถึงลำไส้เล็กแล้วก็ดึงลิ้นออกมาให้ดังโบ๊ะ
ว้าว โอ้ยโคตรซาดิสเลยครับ
ใช่ฉันชอบ
เอาเลยครับผมรอ
งั้นฉันนับแล้วนะ
เอาเลย
หวาน เฉอ ทรีมา
จันแล้ว อืม เฮ้ย ใครจะสอนเนี่ยเอาลิ้นพันกันให้ดังโบ๊ะเลยฮะ มึงไปเอาที่ไหนมา
พี่เจี๊ยบส่งให้ดูอ่ะ
อือหือ นี่ วิ่งไล่กันมาแบบนี้เรื่องอะไร
ไอ้เพื่อน
ทำไมไม่หลับไม่นอน มีอะไรกัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
จันแรมมาสิ
เฮ้ย มีเวลาเปลี่ยนชุดทั้งคืนในตัวนี้ เฮ้ยไอ้ยอดรัก เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเคลียร์ทีละคน ทาราจันแรม
จันแรมน้องสาวเพื่อนอ่ะ
เรื่องอะไร
ไม่จริง
เป็นไร
เล่าให้ฟังได้นะเพื่อนว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เป็นไรน้อง
เรื่องนี้เรื่องนี้ฉันต้องเป็นคนเล่าเท่านั้น
เป็นอะไรวะ
ฉันเป็นผู้หญิง
เป็นไง
ฉันเสียหอย
เฮ้ยเสียหาย
ฉันอุตส่าห์เก็บรักษาพรหมดาโบของฉันเอาไว้
อาจารย์ลี
นี่
เป็นยังไง
ลาลาใช่ไหม
ทารา
เข้าไปในห้องนอนฉันที่มัน
เข้าไปในห้อง
เฮ้ย พูดอะไรอะจันแรม
ไอ้ทารานะ
ทำไมพูดแบบนั้นน่ะ
แล้วก็เอาเงินไปกับมัน
เฮ้ย ไอ้
เฮ้ยจันแรม
ไอ้ทารามันไอ้ทารา
ไม่ใช่
เห็นปุ๊บปั๊บ
โอ้โหไอ้ทารา
เออ
อีบาดซบเอ้ยปุ๊บนี่ตบแม่งเลย
พี่ทำทำไมอ่ะ
พูดอะไรไม่รู้เรื่องเลย เดี๋ยวค่อยร้องพูดก่อนเล่าว่าเหตุการณ์เป็นยังไงเราถูกอะไร
เราถูกทำถูกกระทำและย่ำยี
ทำ ใครก็ทำ ย่ำยีด้วย
ใช่
เป็นยังไงเหตุการณ์เป็นยังไง
พี่ฮาลาเลย
ไอ้ทารา
เห็นฉันครั้งแรกใช่ไหมส่งสายตาฉันแล้วบอกว่าฉันเนี่ยนะ หุ่นเซ็กซี่มาก
โอ้โห
เห็นหน้าอกอันอวบอึมของฉันแล้วก็บอก
เอ้ยเอ้ยเอ้ยพูดพูดไวๆหน่อยนะคือเขาเขาผูกมานานแล้ว
ไม่ได้ครับ
เขาผูกมานานแล้วแต่ว่าปล่อยเลย
ไม่ตาย
ปล่อยเลยปล่อยเลยไม่ต้องทักเขา
ปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเขา
ไม่ตายสักทีวะ
เฮ้ย
ตายแล้วไอ้เนี่ยตายนะเฮี้ยนเชื่อกูดิ
ทำไมอะ
ขนาดยังไม่ตายหน้ามันยังเฮี้ยนเลย
เป็นไงทาราไปหา
ก็นั่นแหละเห็นฉันแล้วก็ชอบฉันเข้าไปในห้องนอนฉันปลุกปั้มฉันจะทำเมีย
เฮ้ย
เฮ้ยจันแรมทำไมพูดแบบนั้นน่ะ
มันปั๊มกันแล้วโอ้โห ไอ้ทารา นี่ให้มาค้างที่บ้านจะพาไปทหารมึงขึ้นหาน้องได้ไงวะ
ใจเย็นก่อนเพื่อนอย่าไปเชื่อเลย
อ้าวก็เขาพูดอยู่เนี่ย
น้องเพื่อน น้องเพื่อนไม่ได้สวยอะไรขนาดนั้นนะ
เฮ้ยโอ้โห มึงนี่อย่างนี้ไม่สวยแล้วเรียกว่าอะไรวะ
ใช่ แบบนี้ไม่สวยจะไปหาที่ไหน
ถ้าสวยก็ต้องมีสามีไปนานแล้วล่ะ
แรงมาก แรงสุด
ห้ามไม่ให้มีเป็นห่วงน้อง
คือขอเล่าก่อนขอเล่าอย่าเพิ่งฟังความข้างเดียวนะ
ยังไง
คือเพื่อนให้ฉันไปนอนใช่ไหมฉันก็ไปนอนกับเนี่ยสายันยอดรักแล้วก็ สุนารี
สุนารี
ก็ก็นอนด้วยกันหมดเลยแต่ว่าน้องสาวเพื่อนเป็นคนมาขึ้นหาต่างหาก
เฮ้ย
วิ่งวนอยู่ในห้องตั้งหลายรอบ
เฮ้ยเขามีพยานนะ
ใครอ่ะ
นี่เดี๋ยวให้เพื่อนกูบอกมึงชื่ออะไรวะ
พยา
เขาชื่อชัยยา
ชัยยา
ชัยยาดำปีเลย ชัยยาบอกเข้าไปเอ็งเห็นอะไรมั่ง
ผู้ชายหนึ่งคน
ผู้ชายหนึ่งคนครับ
เดี๋ยวหนึ่งคน
ผู้หญิงอ่ะ
สองคน
ฮะ
ผู้หญิงชื่ออะไร
อีเหมียว
อีเหมียวเหมียวไหน
อีมุก
อีเหมียวกับอีมุก
อีเหมียวอีมุก
ผู้ชายชื่ออะไร
อีบิ๊ก
ชายชื่อบิ๊ก เขาทำอะไรกัน
ดูเนี่ยอะไรครับ
และไอ้เบลอยู่ไหนอ่ะ
ไปไป
ไอ้เบลไม่ได้ไป
เบลไม่ได้ไป คอมดีเหลือเกินนะทีเนี้ย
เอางี้กล้าพูดแล้วเหรอไม่อายแล้วเหรอ
อันนั้นที่มึงที่เล่านะเรื่องพ่อมึงแล้ว เอาเล่าเรื่องเขานี่เห็นอะไรบ้างไหม
ไม่รู้
ไม่รู้ มีพยานแน่นะ เราไม่ผิดนะ
ไม่ผิดจ้ะ
ถูกเขากระทำ
ใช่จ้ะ
เดี๋ยวเคลียร์ทีละคน พยานนะ ไม่รู้ใช่ไหม ไม่รู้นะ เฮ้ยตื่นตื่นไม่รู้ใช่ไหม ไม่รู้ สุนารี เหตุการณ์เมื่อคืนเป็นไงเห็นไหม
ไปถามอีมือที่สามหน่อย
อะไรมือที่สามวะ อ่ะ ไม่เป็นไร อย่าเพิ่งตายเลย ขี้เกียจช่วยงาน เฮ้ย
ฮะ
มึงบอกมาที่ว่าเหตุการณ์เป็นไงเมื่อคืน
เพื่อไม่เคลียร์คนอื่นเถอะเราต้องเคลียร์กับคนของเรา
อะไรวะมึงพูดไม่ได้เหรอวะ
เราอยากจะเลิกกับมันเต็มทนแล้ว
ทำไมอ่ะ
แก่ง่ายตายช้าคนอย่างมึง
เอางี้
สิ้นสุดกันที
เดี๋ยวกูเรียกยอดรักเคลียร์ก็ได้ ยอดรัก มาหาเพื่อนหน่อย มึงปาดผมทำไมอ่ะ
วันนี้มึงเป็นอะไรเนี่ย
แล้วเสื้อผงเสื้อผ้าไม่ใส่มึงเปิดไหล่ทำไมเนี่ย
รอบแฟนตาซี
กู กูให้มันนอนค้างมัวแล้วประโชว์มันจะสิ่งอะไร เมื่อคืนอยู่กับทาราป่ะ
ผัดอะไรชุดไอ้ตัว
มึงหิวเหรอ
ไม่กินเหมือนกัน
อย่าไปอย่าไปอย่าไปตามเขา
เฮ้ยร้านนี้เขาให้เยอะ
ให้เยอะ
ให้กลับอ่ะ
ให้น้ำมันเยอะ
ดีจะได้ลื่นปืน
สั่งข้าวผัดไม่ได้ข้าวแช่อะ
<laughs> เมื่อคืนอยู่กับทาราหรือเปล่า มึงนอนด้วยกันใช่ไหมมึงเห็นว่าเหตุการณ์เมื่อคืนนี้อะไรเกิดอะไรกันขึ้น
ก็เมื่อคืนเราได้ยินเสียงกุกกัก
กูกัก
แล้วเราตื่นมาแล้วก็
ตื่น
เราก็เห็นเนี่ย
ใคร
เห็นชื่อน้องชื่ออะไร
จันแรม
จันจันไรเนี่ย
จันแรม
แรม
จันแรมอ่ะ
ไปทำอะไร
กำลังปั้มทลา
เฮ้ย
วิ่งไล่กันให้ฝุ่นตลบหมด
จริงเพื่อนเห็นไหม
มึงเห็นไอ้จันแรมปั้มทารา
ใช่
เห็นกับตาป่ะ
เห็นก็ตัวเนี่ยตาตายแล้ว
ลูกกระตามึงเนี่ย โอ้ยโอ้ยหลอกโอ้ย
เฮ้ย
โอ้
อย่าตี
หลอก ทำไม
อย่าช้ำหมด
ก็ไม่ใช่เพื่อนที่ทำไมกูตีไม่ได้เหรอ ไม่ถีบไม่ดูนิ้ว
ร้องหลายเสียงอยู่
มีหลายโทน
จันแรมปั้มทารา
เออ
มึงเห็นมึงแน่ใจนะ
ใช่
และทีนี้ใครปั้มมึง
เออ
ใคร ใคร
อูอีอีอาอีอา อูอีอีอา
เดี๋ยว ใครคือผู้หญิงวะ
กูถามใครปั้มมึง
ก็ไม่รู้สินะ เมื่อคืนน่ะ เป็นอะไร
ต้องมีคนเห็นแหละ
เป็นอะไรของมันน่ะ
ตายยากไม่ตายสักที มึงไปนั่งรอก่อนเดี๋ยวกูเคลียร์ทีละคู่จะแรงมานี่
อ๋อนี่ก็เหมือนตายทั้งเป็นแล้วนะ
เออ
พยานเขามีด้วยนี่ มานี่
ปากของปากปู
พูดความจริง อย่าโกหกพี่ถ้าโกหกเงินมึงก็ไม่ได้ของก็